สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะก็มาพบกับเซลแคทเสียงอีสานเสียงม่วนๆคนนี้นะคะเซลแคทสนุกคาร่มเก่านะคะก็ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ขออนุญาตบอกเป็นภาษาอีสานนะคะมื้อนี้นะคะแคทกับคันรถงามๆมาให้เมืองเลยนะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งทั้งสองคันเลยนะคะลูกค้า รถเจ็ดที่นั่งนะคะรถครอบครัวเนาะ มื้อนี้นะคะมีเจ้า ISUZU MU-X 1.9 Iconic นะคะเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะคะก็เป็นเครื่อง 3,000 นะคะ ราคาต่างกันแค่ 4,000 บาทนะคะเราก็มาเมืองก่อนเลย เจ้าตัว 1.9 นะคะ 1.9 ราคาอยู่ 885,000 บาทนะคะ ปี 18 นะคะ เราก็มาเมืองข้างหน้ากันก่อนนะคะ กระจังหน้าสวยๆเป็นโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะบ่หักบ่งอนะคะ เท่ากับมาเมืองโตไฟนะคะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์สวยๆแบบนี้เลยบ่มีขาบเหลืองเด้อจ้า เจ้าตัวนี้นะคะก็มีไฟตัดหมอกมาเป็นที่เรียบร้อยบ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังเพิ่มเติมเลยนะคะ มาจ้ะเท่ากับมาเมืองยางนะคะยางใหม่ๆงามๆแบบนี้เลยหล่อเท่ๆเลยนะจ๊ะ หล่อเท่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้ ยางขอบ 18 เด้อค่ะยางขอบ 18 หนาๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้า มาเมืองนะคะ โครงสร้างของซุ้มล้อนะคะ บ่ว่าจะเป็นหัวน็อตเด้อค่ะบ่มีการแกะการไขนะคะ ซุ้มล้อเดิมๆนะคะ ลูกค้าซุ้มล้อเดิมๆแท้จากโรงงานเด้อ ผู้ใดได้ไปนะคะ ถือว่าคุ้มๆเลยนะคะ ลูกค้า ดอกยางกันหนาๆแน่นๆล้อแม็กก็สวยๆเลย ต่อมานะคะเฮาก็มาเมืองนะคะ กระจกก็เงาๆงามๆแบบนี้เลยนะจ๊ะลูกค้ามีไฟเลี้ยวอยู่ กระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่กระจกเด้อมาเมืองนะคะ บันไดนะคะ บันไดเหยียบเด้อนี่เมืองสวยๆเลยนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้เลย สภาพ คุณภาพเกรด A นะคะ เบ้าจับประตูนะคะเฮามาเมืองเลยค่ะ เบ้าจับประตูสวยๆแบบนี้เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ ลืมบอกนะคะว่าเจ้าตัวนี้นะคะ มีกันสาดมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สติกเกอร์ MU-X เดิมๆแท้นะคะ ติดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังเพิ่มเติมเด้อ ถ้ามาเมืองนะคะเบาะมาเมืองด้านในเลย เบาะนะคะบ่มีคราบเหลืองบ่ขาดนะจ๊ะบ่มีคราบเหลืองบ่ขาดบ่ยับบ่ย่นนะคะ นี่จ้า ข้างในบ่บอบช้ำนะจ๊ะลูกค้าข้างในเมืองค่ะ เบาะ คนนั่งข้างๆเนาะเมือง สวยๆแบบนี้บ่มีคราบเหลืองนะจ๊ะ มึงซ่องมองกลางนะคะซ่องนี่ สามารถใส่เอกสารใส่สัมภาระสิ่งของได้นะจ๊ะ มีแนววางแก้วน้ำพร้อมเด้อ ได้เป็นเกียร์แมนโอได้เป็นเกียร์ออโต้นะจ๊ะ ต้องขออภัยนะคะ โอ้ย เสียวกับผีบ้า นี่จ้ะเฮาก็มาเมืองโตพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มัลติฟังก์ชันเพิ่นว่า มัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าเฮามาเมืองเลย ตัวพวงมาลัยนะคะบ่ขาดบ่มีคราบเหลืองนะจ๊ะบ่ขาดบ่มีคราบเหลืองงามๆแบบนี้เลย ต่อมานะคะ เฮากลับมาเมืองตัวเลขไมล์กันก่อนนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เป็น แนวสตาร์ท ออโต้เด้อค่ะนี่กดปุ่มตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ กดปุ่มตรงนี้นะคะ หน้าจอสิขึ้นเลย กดสตาร์ทไปเลยนะคะ ไมล์อยู่ 84,000นะคะ ไมล์อยู่ที่84,000นะคะ ไมล์หน่อยๆนะคะ ไมล์น้อยๆมาเมืองคอนโซลข้างเทิงเด้อจ้า คอนโซลเทิงเนาะ บ่มีคราบเหลืองนะคะ ลูกค้าบ่มีคราบเหลืองบ่เป็นฮอยเด้อ มาเมืองเลยจ้ะ ข้างเทิงก็สามารถเก็บเอกสารได้นะคะ คอนโซลกลางนะคะ มีหน้าจอมีทุกอย่าง แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้เมืองเลยค่ะ สวยๆ มีแนวชาร์จแบตพร้อมเด้อค่ะ นี่จ้ะแนวชาร์จแบต มีกล้องพร้อมเด้อค่ะ เดี๋ยวจะให้เมืองนะคะ มีกล้องด้วยนะคะ กล้องติดรถ ข้างเทิงนี่ก็ใส่แว่นตาได้ เปิดไฟ ตัวแนวบังแดด แนวกันแดดนะคะก็บ่ทันได้แกะถุงออกเด้อค่ะ ใหม่ๆเลยสภาพใหม่กริบกริบ มาเมือง โครงสร้างรถนะคะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขเด้อจ้ะ ไปจ้ะ ประตูนะคะก็บ่มีรอยบอบช้ำนะคะ สวยๆแบบนี้เลย สามารถปรับเปลี่ยน เปิดปิดกระจกได้หมดนะคะ สวยๆแบบนี้บ่มีรอยเด้อค่ะ นี่จ้ะ มีแนวใส่กงใส่แก้วเรียบร้อย ไปจ้ะ มาเมืองด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะกระเบาะงามๆแบบนี้เลยนะจ๊ะเบาะงามๆบ่มีคราบเหลืองนะจ๊ะ บ่ขาดบ่ย่นเด้อสภาพสวยๆ โครงสร้างเดิมๆนะคะ เดิมแท้จากโรงงาน เมืองหล่อข้างหลังนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไปเข้ามาเมืองไฟถ่ายนะคะ ไฟถ่ายของเจ้าตัว 1.9 สวยๆแบบนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเงาๆแบบนี้เลยบ่มีคราบเหลืองนะคะ ด้านหลัง สัญลักษณ์โลโก้ทุกอย่างนะคะ เป็นโลโก้โครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ สวยๆแบบนี้เลย MU-X นะคะ ไป เข้ากลับมาเมืองนะคะ ขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเปิดด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังกว้างๆแบบนี้นะคะ สามารถใส่ของสัมภาระกลับบ้านได้เด้อค่ะ รถเจ็ดที่นั่งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ผู้ใดกำลังมองหาอยู่ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องในเด้อค่ะ อันนี้นะคะก็สามารถดึงเบาะได้เด้อค่ะ นี่พับ ซื่อๆอันนี้สามารถดึงเบาะได้นะคะ พับให้เมืองว่ามันกว้างบ่เนาะ ดึงเบาะขึ้นเลยนะคะ สามารถนั่งได้บ่เกิน7คนนะคะ ลูกค้ารถครอบครัวสวยๆแบบนี้เลย โครงสร้างด้านหลังนะคะ ก็สวยๆเลยจ้ะ ไปเราก็ปิดนะคะ ไปเมืองเจ้าโต3,000กันก่อนนะคะ ลูกค้า เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเครื่องเจ้า3,000นะคะ สวยๆนะคะ ราคาต่างกันแค่ 4,000 บาทนะคะ มาเมืองข้างในกันเลย ไป นี่จ้ะ ด้านในนะคะ เบาะนะคะบ่ขาดนะคะบ่ขาดบ่มีคราบเหลืองเด้อบ่ขาดบ่มีคราบเหลืองนะจ๊ะสวยๆเลย ทุกอย่างนะคะคือกันเลย เป็นแฝดกันเลยนี่ แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะคะ เครื่อง3,000นะคะ ราคาอยู่889,000 บาทนะคะ ต่างกันแค่ 4,000 บาทนะ ต่างกันแค่ 4,000 บาท พวงมาลัยกับมัลติฟังก์ชัน เกียร์กับเกียร์ออโต้ แอร์ออโต้ มีหน้าจอที่คอนโซลกลางนะคะ คอนโซลข้างเทิงก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไป กลับมาเมืองด้านหลังของเครื่อง3,000กันก่อนนะคะ โครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานนะคะบ่ว่าจะเป็น เบ้าจับประตูก็เป็นโครเมียมนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ เบาะด้านหลังก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็สวยๆแบบนี้เลย ไป เฮากลับมาเมือง ไฟถ่ายของเจ้าเครื่อง3,000นะคะกะเงาเงางามๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นโลโก้นะคะโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราเปิดให้มึงกันก่อนนะคะ เครื่อง3,000ไป อันนี้นะคะ เอาบล็อกขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ อันนี้เขาก็สามารถปรับลงได้เด้อค่ะ อันนี้แบบเอาขึ้นนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ ใหม่ๆงามๆแบบนี้นะคะ คุณภาพเกรด A นะคะ สวยๆเลย ผู้ใดอยากได้รถเจ็ดที่นั่งนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ เจ้าสองคันนี้นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะ ISUZU MU-X 1.9 ก็คือเครื่อง 3,000 นะคะพ่อแม่พี่น้องโครงสร้างเดิมๆแท้จากโรงงานนะคะก็ขออนุญาตปิดลงแป๊บหนึ่งนะคะได้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เจ้าแฝด 1.9 กับ 3,000 นะคะ มาเมืองค่ะด้านข้างก็เงาเงางามๆแบบนี้เลยจ้ะไปเฮากับมาเมืองโตเฮาเปิดเบาะเปิดหยังไว้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะพอเขาเปิดเบาะเอาเบาะขึ้นนะคะ ด้านหลังก็สามารถนั่งได้อีกสองคนนะคะ ไปเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ลูกค้าสวยๆรถครอบครัวนะคะ ผู้ใดกำลังมองหานะคะ อยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0952815139 นะคะ ลูกค้านี่ค่ะ เมืองค่ะ กันสาดก็สวยๆเดิมๆนะคะ งามๆแบบนี้นะคะบ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังเพิ่มเติมนะคะ รถเจ็ดที่นั่งไว้แคมปิ้งนะคะ ไว้ไปเที่ยวเป็นครอบครัวนะคะรถครอบครัวเลย ต่อไปนะคะเฮาก็สีพามาเมืองห้องเครื่องของ 1.9 นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้มึงกว้างๆกันก่อนเนาะค่ะ หน้าตาคือกันเลย ไปจ้ะเฮาไปเมืองเครื่อง 1.9 กันก่อนนะคะ เมืองตัวเครื่องของ Isuzu MU-X 1.9 Iconic ตัวนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยหนาหล่อๆไปเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะลูกค้าห้องเครื่องนะคะห้องเครื่องแห้งๆนะคะบ่มีคราบน้ำมันนะคะ เดิมๆแท้จากโรงงานนะคะบ่ว่าเป็นการมากของห้องเครื่องนะคะก็เดิมๆแท้จากโรงงานเด้อค่ะมึงเลย สติกเกอร์ทุกอย่างนะคะ เดิมๆเลย นี่จ้าห้องเครื่องแห้งๆบ่มีคราบน้ำมันนะคะ มาไล่มึงหัวน็อตทั้งพีกันก่อนนะคะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ รับประกัน warranty เลยนะคะว่ารถเฮานะคะรถทางเฮาเนาะคุณภาพเกรด A นะคะบ่ว่าจะเป็นแผ่นเพจนะคะก็ยังมีครบสวยๆแบบนี้เดิมๆแบบนี้เลย warranty นะคะรถทางเฮานะคะบ่มีเคสส้นหนักบ่มีจมน้ำเค็มใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ รถของเฮานะคะจะส่งให้ลูกค้าก็ต้องเป็นคุณภาพเกรด A เท่านั้นนะจ๊ะ ไปจ้า หัวน็อตบ่มีการแกะการไขเด้อ มาเมืองฝากระโปรงนะคะฝากระโปรงก็เดิมๆแท้จากโรงงานนะจ๊ะลูกค้าเมืองเด้อสวยๆเลยบ่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ของฝากระโปรงนะคะก็มีครบเมิดเด้อ เดิมๆเลยนะคะ มีแผ่นกันความร้อนมาเป็นที่เรียบร้อยเลยเฮาก็ให้มาเบิ่งมุมกว้างกันก่อนนะคะ ของเจ้าโต 1.9 นะคะ ผู้ใดอยากได้รถ 7 ที่นั่ง 1.9 MU-X คันนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ 885,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ มาเมืองเลยค่ะ เครื่อง 3,000 ต่อไปนะคะกสิพามาเมืองของเครื่องเด้อค่ะ เดี๋ยวเมืองมุมกว้างกันก่อนนะคะ ไปจ้ามาเมืองของเครื่องกันก่อนนะคะ มาจ้ามาเมืองของเครื่องของโต Isuzu MU-X เครื่อง 3,000 นะคะ ลูกค้าสวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะจ๊ะมาเมืองกันเลยนะคะ เอาใจคนฮักรถเจ็ดที่นั่งไปเลยนะจ๊ะคุณลูกค้า ห้องเครื่องเดิมๆนะคะห้องเครื่องแห้งๆบ่มีคราบน้ำมันนะคะ การมาทุกอย่างเดิมๆนะคะ ลูกค้าเมืองไปเรื่อยๆเลย ซาๆเลยนะจ๊ะ การมากทุกอย่างนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ เครื่องรับประกันเลยนะคะว่าคุณภาพเกรด A เครื่องเดิมแน่นอนนะจ๊ะ มาเมืองตัวหัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะลูกค้า นี่จ้าตัวเพจก็มีครบนะคะ ค้านหน้าค้านซ้ายค้านขวากับบ่คดบ่หักบ่งอเด้อ มาเมืองเลยจ้ะ ต่อไปนะคะ มาเมืองฝากระโปรงนะคะ โครงสร้างของฝากระโปรงหัวน็อตเดิมๆนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้นะคะ แท้จากโรงงานนะจ๊ะ เมืองเลยค่ะ สวยๆแบบนี้มีสติกเกอร์คือกันนะคะ เจ้าเครื่อง3,000สวยๆโครงสร้างเดิมๆเลย นี่จ้า ตัวนี้นะคะก็มีแผ่นกันความร้อนมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าได้ไปนะคะก็บ่ต้องเฮ็ดหยังเพิ่มเติมเลยนะจ๊ะ เอาใจคนฮักรถเจ็ดที่นั่งไปเลยนะคะ เจ้าสองตัวนี้นะคะเป็น Isuzu MU-X มี 1.9 กับเครื่อง 3,000 นะคะ สวยๆแบบนี้เลย รถเจ็ดที่นั่งนะคะ ผู้ใดกำลังมองหาอยู่เนาะผู้ใดอยากได้รถเจ็ดที่นั่งนะคะ ก็อาจจะตอบโจทย์ลูกค้านะคะ จังใดนะคะก็ฝากไว้เนาะอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้านำเด้อผู้ใดอยากออกรถออกลานะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะบ่ต้องห่วงนะคะเฮามีไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารฮอดหน้าบ้านนะคะบ่ว่าลูกค้าสิอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่อีสานอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะคะบ่ต้องห่วงนะคะ เรื่องการเซ็นเอกสารนะคะ การออกรถออกลาเฮามีไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นฮอดหน้าบ้านนะคะ ผู้ใดนะคะบ่สะดวกมารับรถนะคะเฮาก็มีรถสไลด์ไปส่งฮอดเรือนฮอดซานลูกค้านะคะ ลูกค้านอนท่า รับได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้า ที่ กำลังมองหารถอยู่เนาะก็เว้ากันแบบอันนี้เลยนะคะ ลูกค้าคนไหนกำลังมองหารถอยู่ก็ฝากนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจลูกค้านะคะ หรือว่าลูกค้าสิมาเมืองรถเมืองลาได้อยู่สนุกค้าลมเก่านะคะ แวะมาเมืองกันได้เลยนะจ๊ะ ถ้าอยากรู้รายละเอียดอิหยังเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อเซลแคทได้ที่เบอร์ 095 281 5139 นะคะ ลูกค้า บ่ต้องห่วงนะคะ รถทางเฮานะคะ คุณภาพดีคุณภาพเกรด A นะคะ ลูกค้าจังไดมื้อนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดนะคะ ผิดพลาดประการใดเนาะก็ขออภัยนะคะ ขออภัยพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่รับชมคลิปของเซลแคทคนนี้นะคะ ผิดพลาดทางใดก็ต้องขออภัยนะคะ จังใดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เซลแคทในเด้อเวลามีรถมาใหม่ๆก็จังสิบ่ได้พลาดกันนะคะ จังใดมื้อนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า